พอแต่สิ้นสุดเสียงฟ้าฮ้อง สองมือก็ถือกะต่ากับเสียมน้อย ย่างลงค้อยไปทางป่าไผ่ มีหน่อละไปน้อหน่อไม้ปีนี้ ฝนคือตกดีแต่หัวปีแท้ ออนซอนแน่แต่ต้นไม้ใบหญ้า เขียวสบายตามองแล้วน่าเพลิดเพลิน เดินมาถึงกลางกอหน่อบักใหญ่ ป๊าด ออนซอนหน่อไม้ปีนี้ออกหลายคัก หักเอาสามหน่อแต่พอแกง เป็นกับข้าวแลงเมนูครูบ้านพัก แตกยอดงามคักแม่นผักขา ปลูกข้างกันนั่นละกับป่าไผ่ แล้วย่างไวๆ ไปเก็บลูกโดด นี่กะดกโพด ออนซอนคักผักปลอดสาร มองหาตั้งนานเจอแล้วแม่นบักบวบ หน่วยอวบๆ เป็นตาหวานยามไปแกง กำลังแพงขาดตลาดแม่นบักนาว สวนครูเฮาปลูกไว้บ่ได้ซื้อ ถือกะต่าย่างต่อมาพ้อผัก เขียวงามคัก ย่านางธรรมชาติ บ่เสียเงินจักบาท ของกินเต็มกะต่า นี่ละเมนูมื้อต่อไป จับตาแนมไว้ผักขี้เหล็ก ได้ของเสร็จกะฟ้าวย่างกลับบ้าน เป็นตาย้านเสียงฟ้าฮ้อง ลมแฮงกะพ่องกัน ว่าแล้วนั่นฟ้าวเฮ็ดกับข้าวก่อนนา บัดว่าไฟดับขึ้นมาสิพากันยาก สิลำบากเวลาหาฟืนไฟ หน่อไม้ใหญ่ปอกเปลือกแล้วเอามาสับ เสร็จแล้วจับมาล้างอย่างเร็วไว เทน้ำใส่ ยีนน้ำออกจักสองสามรอบพุ้นละ แล้วเอามาลงหม้อต้ม ขจัดความขมและพิษไซยาไนด์ จำไว้หน่อไม้ห้ามกินดิบ ต้ม 60 นาทีอย่างน้อย ค่อยเอามากิน คงสิได้ยินข่าวดังในตอนนี้ เฮ็ดตามวิธีผมบอกไว้ ปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้ต้มหน่อไม้เอาไว้ก่อน ล้างบวบและหั่นเป็นตอนพอดีคำ มือขยำทำความสะอาด แล้วมาปาดตีนเห็ดเข็มทอง มองไปมองมา ว่าแม่นคือเห็ดปวกไก่น้อย แถมรสชาติยังคล้อยไปทางเดียวกัน ความคิดไผความคิดมันบ่ว่ากันเนาะครับ จับสากได้ทุบลงไปหัวสิงไค เด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆ ยอดผักขา เสร็จแล้วมายีนน้ำออกจากข้าวเบือ เชื่อบ่ว่ามีคนงงข้าวเบือคือหยัง ผมสิเว้าสู่ฟัง มันคือข้าวสารแช่น้ำ แต่อย่าถามต่อว่าไผพาเอิ้น เพราะผมเบิดปัญญาหาคำตอบ นั่นเว้าหลุดกรอบของคลิปไปหลายแล้ว เว้าฮอดไสน้อบาดนี้ นั่นละ คาแต่สอบผมดีหลาย พุ้น ไปบายเอายานางลงมาคั้น อย่าถามหาเครื่องปั่น เพราะว่ามันบ่มี ยองแฮงๆ กรองเอาน้ำอย่างดี หันมาทางพี้ หน่อไม้ต้มไว้เกือบไหม้หม้อ เกือบแล้วน้อ เกือบบ่ได้กิน ว่าแล้วรินลงไปน้ำยานาง แล้วค่อยวางเครื่องแกงที่ตำไว้ ตามลงไปหัวสิงไคทุบ ปรุงรสชาติปุ๊บด้วยรสดี ส่วนทัพพีนี่แม่นผงนัว แล้วค่อยคั่วถาดหน่อไม้ ตามลงไปให้ต่อกัน หลังจากนั้นถึงคิวลูกโดด หว่านลงไปตามใจโลด มักหน่อยหรือมักหลาย ขั้นตอนสุดท้ายรอจนหม้อฟด ค่อยเติมบวบสดเห็ดเข็มหั่นไว้ เทลงไปพร้อมกันให้เบิด เปิดเพลงฟังนั่งถ่า รอเวลาบวบกับเห็ดสุก แล้วค่อยลุกไปหยิบตะแกรงมาวางไว้ในหม้อ รอโตปลาแดกมาห่อน น้ำแกงฮ้อนๆ ลวกปลาแดกได้สบายคัก อย่าเติมหนัก สุดท้ายแม่นน้ำปลา ตักขึ้นมาฟองคาวปลาแดก หอมจนบ้านแตก ย้อนผักขากับผักอีตู่ หอมไปไกลจนคนฮู้ว่ามื้อนี้บ้านพักครูเฮ็ดหยังกิน แล้วละบาดนี้ หน้าตาดูดีบ่ครับพี่น้อง ส่วนรสชาติบ่ต้องห่วง สังเกตจากเสียงกระบวงตักน้ำแกง มาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ